ไอ้หน่องมัน
ฮะ เจ๋งไง
ไอ้ ไอ้หน่องมันใส่เสื้อมาให้ถ่ายคอนเทนต์อะ
เหรอ
ใช่
ดูสภาพ
เสื้อผ้าไม่ได้ขาด
เยอะดิแม่ว่า
แม่บอกว่าแคร์แล้วอยากกินนะเข้าใจไหม
น่ารักมากเลยนะเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย เจอนี่ มะม่วงเบาและนี่ พริกกากเกลือที่แม่ชอบเพราะข้าคือลูกรัก
เน้น
number one ของแม่
เห็นแช่ตู้เย็นอยู่เป็นเดือนแล้ว
ไม่ใช่ข้าเพิ่งสั่งมาเมื่อคืน วันนี้ข้าจะต้องกรวดน้ำแบบไม่หก ข้าจะใส่บาตรไม่ผิด
อ๋อที่ใส่บาตรเหรอ
เออ
ไปมามาแล้ว
ต้องใส่ข้าวก่อนครับ แล้วก็เป็นของคาว มะม่วงเบาครับที่แม่ชอบครับ อันนี้น้ำกรวดไม่ต้องครับ โอ๊ย ทำหน้าตื่นๆหน่อย
น้ำ น้ำกรวดเร็วกด
เคยบวชมาแล้ว เออมันฉันเพลเหรอตอนนี้
อาวาริวหาปุราวันโนสุขัง พะลัง
แต่ว่าเมื่อกี้พักถามหลวงพี่ว่า กลับไปฉันเพลทันนะครับหลวงพี่ ตอนนี้ยังไม่แปดโมง เขาเรียกว่าฉันเช้า
ไม่
ไม่ได้เหรอ
เคยบวชมาจริงไหมเนี่ย
พักแบบ ไอ เอฟ ไอ เอฟ
เออ หลวงพี่เขาไม่ได้ทำ ไอ เอฟ นะเว้ยจะมาฉันเพลอะไร
ไม่จะเอามังคุดไม่ ไม่มังคุด ไม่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 
พระมาแล้วจ้า ไป พระมาแล้ว ลุก ลุกเร็ว มา อ่า แล้วไปหยิบถาด เฮ้อไปครับ มอร์นิ่งเช้านี้ตักบาตร ถึงเวลานอนยังวันใหม่
เข้าไปนอนในเตียง
ฮะ
เข้าไปนอน
นอนที่ไหนนะ ลองรถด้วยนะ กูนั้นเปิดอยู่เด้อ ไปพามันเข้าไปในบ้าน มานี่มานี่ มานี่ วิ่งมา
นี่
นอนลงมาเลย ปัง เนี่ย ทำอะไร รอหลวงพี่เหรอ ง่วงไหม
เฮิร์ต มาเฮิร์ตน่ะ
หลวงพี่มาแล้ว หลวงพี่มาแล้ว เลย เสร็จแล้วพาหมากลับบ้าน เรียกออกมา หยุดก่อนหยุดก่อนระวังรถ ไปเข้ามาเข้าบ้าน ทำไม ทำไม
ดูเสื้อให้พัดดิ พัดใส่เสื้ออะไรอ่ะแม่บอก
ลูกรัก มีขนมที่แม่ชอบ
คือ
ไม่จะเอามังคุดไม่ ไม่มังคุด